สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่ 16 มีนาคม 2564 ครับผมวันหวยออกครับผม วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอครับผมสำหรับคนไหนที่จะผิดหวยแล้วอยากได้ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้ มาเนี่ยครับผมมาในชุดปั๊มนะครับผม4แผงปั๊ม2แรงท่อออก2นิ้วนะครับผม หลายๆคนเนี่ยอยากได้ไปติดตั้งเองนะครับผมราคาถูกๆราคาประหยัดนี้มาวันนี้มาเจอกับช่างต้านะครับผมเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ หนึ่งในทีมงานของอำนาจโซล่าเซลล์นะผมหลายๆท่านเคยเห็นหน้าแล้วช่างต้า แต่หลายๆท่านยังสงสัยอยู่ว่าใช่ของทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์หรือเปล่านะใช่นะครับผมยืนยันนะครับผมว่าคนนี้เป็นหลานชายแท้ๆของผมนะครับผมหนึ่งในทีมงานของผมวันนี้มีอะไรมานำเสนอช่างต้า มีชุดปั๊มตัวไหน
ก็ เป็นปั๊มเฮนโดโล 1,500 วัตต์ครับ2แรง
กี่แผง
4แผงครับ
ราคาเท่าไหร่
ราคา 37,900 บาทครับ
ครับ37,900เอาให้ดูของหน่อยวันนี้ปั๊มเป็นแบบไหนเราก็หน่อยมีอะไรมั่ง
ก็เราก็ประกอบลงตู้ให้เรียบร้อยครับมี surge มีเบรกเกอร์ก็ต่อเรียบร้อย
ต่อเรียบร้อย
ครับ
แล้วปั๊มนี่ เป็นเฮโรโล1,500 วัตต์ทอง2นิ้วนะครับผมก็จะมีสายปั๊มให้50 เมตรนะครับผมเชือกแท่งกาวเรียบร้อยนะครับผม ราคาเท่าไหร่บอกอีกที
37,900 ครับ
37,900ช่วยติดตั้งฟรีไหม
ช่วยติดตั้งฟรีครับผม
ส่งฟรีช่วยติดตั้งฟรีนะผมซื้อเหล็กกระท่อไปรอเนาะ
ครับ
ครับผมแล้วก็จะมีช่างต้าไปช่วยติดตั้งแบบนี้นะครับผมทำงานละเอียดมาตรฐานนะครับผมแผงเป็นแผงอะไร
แผงโมโนครับ
โมโน390 วัตต์เนาะ
ครับ
ยี่ห้อของจีเนียสนะครับผมปั๊มเนี่ยเป็นของเฮโนโลนะครับผมใครสั่งช่วงนี้นะครับผมจะมีทีมช่างนะครับช่วยติดตั้งฟรีส่งฟรีนะครับผม ช่างต้านะครับผมไปทั่วประเทศไหม
ไปทั่วประเทศครับผม
ครับผมแต่ถ้าระยะทางไกลๆก็จะขอเพิ่มบวกค่าน้ำมันนิดหน่อยเนาะช่างเนาะ ครับผมนี่ช่างต้านะครับผมเอ้าใครสนใจนะโทรสอบถามได้นะผมใครที่จะผิดหวยวันนี้นะครับผมสั่งปั๊มน้ำไปก่อนเลยค่อยซื้อหวยนะครับผมวันนี้ให้หวยแล้วเนี่ย37900นะครับผมเนี่ย หวยผม37900นะจะมีช่างต้ารูปหล่อแบบนี้ไปช่วยติดตั้งนะครับผมช่วยลงท่อช่วยเชื่อมโค้งทำให้เรียบร้อยนะครับผมน้ำไหลเลยเดินระเบียบให้เรียบร้อย อย่างวันนี้บอกเบอร์โทรหน่อยช่างต้า
ก็เบอร์โทรก็ 0806040029 ครับ
เอาช้า
0806040029
ๆคนไหนฟังไม่ทันเดี๋ยวโทรมาเดี๋ยวดูใต้คลิปนะครับผม ส่งฟรีติดตั้งฟรีนะผมรับประกัน2 ปีเนาะ
ครับ
มีปัญหาเปลี่ยนตัวเลยไม่ต้องซ่อม มีเวลาเสียเดี๋ยวจะมีทีมช่างต้านะผมวิ่งไปดูแลให้นะครับผมเอ้าคุณไหนสนใจ098ไอ้0เบอร์โทรบอกไปแล้วเดี๋ยวลงมาอีกทีนะครับผมปั๊มเฮโนโล1,500 บาทตัว2แรงครับแผงโมโน4แผงนะครับผม37,900นะครับผมช่วยติดตั้งฟรีส่งฟรีสวัสดีครับผม